สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนดูตำหนิเหรียญชนะจน หลวงพ่อรวยปาสาทิโก เนื้อทองแดงรมดำ ปี56นะครับ ตำหนิเหรียญ ดูง่ายๆครับขั้นแรกดูโค้ดก่อนครับ นี่ครับโค้ดไก่ ดูโค้ดไก่ครับ ดูขาดูเส้นนะครับ มันจะคมชัด อันนี้คือจุดจ่ายตังค์จุดหนึ่งเลยนะครับ สวย ของเก๊มีไม่เหมือนนะครับ อาจจะไม่มีขาบ้าง ตอกลึกไปบ้าง เส้นไม่คม แล้วก็นี่ครับขอบเหรียญเห็นไหมครับ มันจะมีเส้น หนึ่งเส้นนะครับ มีทุกเหรียญนะครับถ้าลองสังเกตมา อีกหนึ่งอย่างเลยคือ เลขครับ เลขโค้ดข้างหน้า เหรียญหลวงพ่อ นี่ครับ เลขโค้ดจะตอกคมเส้นบางๆนะครับ ไม่ลึก ถ้าตอกลึกนี่ ต้องพิจารณาดีนะครับตรงนี้ แต่จะเอาให้ชัวร์ครับ ต้องดูโค้ดไก่ นี่ครับ ตรงนี้ครับ จำไก่ให้ได้ครับ จำไก่ให้ได้ก็คือว่าดูเป็นนะครับ นี่ครับโค้ดไก่จำไม่ดีครับ สังเกตนะครับ แคปภาพไว้ดูก็ได้ครับ เวลาไปดูเหรียญ โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาสอนดูใหม่กันนะครับ สวัสดีครับ